รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้คุณซันประชากรขอพาชาวหนีเที่ยวกันไปกินหอยที่สุราษฎร์กันและจากนั้นก็จะพาไปชมความงดงามของธรรมชาติที่ได้ชื่อว่ากุ้ยหลินเมืองไทยกันจะสวยงามและสนุกสนานแค่ไหนต้องติดตามหนีเที่ยวซันวันนี้นะครับ
ต้องเป็นยังไงนะพี่หอยพี่
ขาวนวลอ้วนสะอาด
หวานมากอะ
ให้หมด
อย่างนี้เลยอะครับ
ดูดมเดี๋ยวจะอมละคืนนะ
20 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับที่รูจะโผล่แบบนี้นะครับสุดยอดนะครับ สุดยอดชิลมาก นี่1 2 3สวยมากฮะ คนมาขอพรขอที่อยากได้ด้วย
ใช่ครับ
True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกเร็วแรงสุดในไทย ทริปนี้เราบินไปสุราษฎร์ธานีกับไทยสมายที่นั่งกว้างขวางเสิร์ฟของว่างอร่อยน้ำหนักกระเป๋าฟรี 20 กิโลกรัมราคารวมทุกอย่าง บินสมายไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ตอนนี้ถึงสุราษฎร์แล้วล่ะครับผมขอยกหน้าที่พิธีกรให้คุณซันต่อเลยนะครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการหนีเที่ยวกันครับผมซันนะครับมารายงานตัวฮะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมที่นี่ขึ้นชื่อว่าหอยนางรมเนี่ยเด็ดมากเลยนะฮะงั้นผมไม่รอช้าแล้วผมไปตามหาเซียนหอยกันตามผมไปเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมชายนะครับเซียนหอยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราอยู่ที่ไหนครับพี่ตอนนี้
เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่สินมาฟาร์มครับ
ครับผมถามก่อนเลยทำไมถึงชื่อสินมานะฟาร์มพี่
ผมชื่อสมชายนามสกุลสินมา
ครับ
สินมานะก็คือ ความภาคเพียรจะได้มาด้วยความมานะสินมานะ
อ๋อได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยหอยนี่สุดยอดมากต้องเป็นยังไงนะพี่หอยพี่
หอยของผมเนี่ยจะต้องขาวนวลอ้วนสะอาด
อันนี้หมายถึงหอย
ถึงหอยครับต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยที่ผมนำเรียนเนี่ยเป็นภาพรวมของจังหวัดเลยนะ เพราะว่าผู้ประกอบการในการเลี้ยงหอยนางรมที่นี่เลี้ยงมาถึง60 ปีแล้ว
60 ปี
ถือเป็นอาชีพ
ครับ
เกิดความยั่งยืนแน่นอน
ครับ
ครับผม
แล้วถ้าหอยไม่ดีเป็นไงนะพี่
หอยไม่ดีก็คือผอมเขียวเหี่ยวดำขาวนวลเนี่ยคือความสมบูรณ์ในตัวเขา
ครับ ครับผม
อ้วนสะอาดคือความปลอดภัยนโยบายของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยในเรื่องของโดยเฉพาะอาหารที่เราไม่ปรุงสุกนะแบบดิบๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ พี่เลี้ยงเยอะไหมครับหอยนางรมเนี่ย
เราก็เลี้ยงไม่เยอะแต่ว่าเราเลี้ยงหลายๆหอยนะฮะ
หลายๆหอย
หอยแครงหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรม
อ๋อเรียกว่าได้พี่สมชายหลายหอย
นะครับ <laughs> ตึ๊ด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 
<laughs> หอยนางรมเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารพี่
หอยนางรมเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่กินเฉพาะแพลงก์ตอนพืชนะครับ
แพลงก์ตอนพืชอ่ะแล้วพวกแพลงก์ตอนสัตว์อะพี่
แพลงก์ตอนสัตว์จะอาจจะเป็น สัตว์ตัวอื่นอย่างเช่นหอยแครงเนี่ยอาจจะกินสัตว์นะครับเลยบอกว่าหอยนางรมเนี่ยเทศกาลการกินเจเนี่ยหอยนางรมถือเป็นอาหารเจ
อาหารเจ
ใช่ครับ
พี่เสียงดังทำไมฮะ
<laughs> เน้นว่าเป็นอาหารเจ
อ๋อ โอเคโอเคแล้วผมอยากรู้ว่าไซส์ประมาณนี้พี่สมชาย เลี้ยงกี่ปีถึงได้ขนาดนี้
อันนี้อายุ2 ปีนะครับ
ฮะ
นี่ไงมันมีวันที่อยู่เนี่ย
ไหนพี่บาร์โค้ดอ๋อเห็นแล้วนี่ไง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับ
2 ปีเลยเหรอพี่สมชาย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีวงการเจริญเติบโตของเขา
โห
นะครับ
ผมนึกว่า3 เดือนนะตอนแรก
ไม่ใช่ครับคือหอยเนี่ยหอยนางรมเนี่ยเป็นหอยที่เปลือกหนามันจะค่อยๆสร้างเปลือกการเจริญเติบโตของเขาค่อยๆเติบโตเติบโตเลยใช้เวลาค่อนข้างยาวนะครับ
ครับ แต่ต้องเลี้ยงในน้ำทะเลใช่ไหมครับเห็นว่าตรงนี้เป็นน้ำก่อยด้วย
เราที่เน้นเลยเนี่ยในอ่าวบ้านดอนของเราเนี่ยเป็นน้ำก่อยเป็นสามน้ำน้ำจืดน้ำก่อยและน้ำเค็ม
สามน้ำ โอ้ เพียไปพี่
นะ
เพียไป
ก็ประมาณนั้นแต่ว่ากินหอยดี <laughs> แต่ว่าที่เลี้ยงแหล่งดีเนี่ยก็คือ น้ำกร่อยครับ
น้ำก่อยดีสุดเพราะเป็นแหล่งเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนที่เป็นห่วงโซ่อาหารของหอยนางรมโอ้โหเป็นไง
ที่มีประโยชน์ด้วย
เหมือนรู้อะแต่คุยกันมาก่อน ครับพี่เอาวิธีการดูหอยที่ดีเป็นไงครับ
ดูหอยที่ดีอย่างแรกเลยจากแหล่งก่อนจากแหล่งที่มีการขายนะครับอันที่สองคือดูแล้ว ดม ดมดูดมเดี๋ยวจะอมและกลืนนะครับ
แล้วเราต้องเขี่ยหอยด้วยไหมพี่
เล็กน้อย
เขี่ยให้เข้าปากอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับอยากรู้ว่านี่คืออะไร
อันนี้ที่บีบมะนาวเนี่ย
ถามจริงพี่ผมนึกที่ปักเทียน
อ๋อ นะครับ
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้ก็
หุยเทได้เลยเป็นก๊อกเลยเหรอ่
ใช นะ
หุยเท่อะมันจะไม่ขมใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตัดชิ้นออกไปเนี่ยเวลาบีบเนี่ยไอ้ต่อมน้ำมันที่อยู่ที่ผิวเนี่ยอาจจะไปโดนกับ
อ๋อเนี่ยเจาะไปข้างในเลย
ใช่ครับเจาะข้างในแล้วก็มันแยกที่ไม่ให้เมล็ดออกมาด้วย
โห ก็คือเม็ดไม่มีแล้วเป็นน้ำมะนาวสดๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเปิดหอยกันเลยดีกว่า
ที่
อยากเห็นแล้วฮะ
ช้อนที่สำหรับที่เราจะกินหอย
ช้อนสำหรับการกินหอยของเรา
กิน ใช่ครับอันนี้จะเป็น
เป็นเปลือกหอยของอะไรหอยแมงภู่ป่ะครับ
หูแมงพ่อยครับ
เอา
เอาแล้วตกงานแล้วกู
แล้วมาขัดทำความสะอาด
ครับ
แล้วก็เป็นช้อน
บางทีผมเคยไปกินตาม oyster bar อะไรเงี้ยเขาจะมีหอยตามสัญชาติของเขา
ครับ ครับ
แล้วบางทีเนี่ย หอยบางชนิดสมมติมาจากญี่ปุ่นมาจากฝรั่งเศสอย่างเงี้ยคือแบบจะเป็นหอยแบบน้ำเขาอะในตัวหอยอะ
ครับ ครับ
มันความเค็มไม่เท่ากันนะพี่
ไม่เท่าครับ
และ texture ก็ไม่เหมือนกันด้วย
ถูกต้องครับความเค็มเนี่ยมีหน่วยในการวัดอย่างของเราเนี่ยในจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยอยู่ที่ 25 ppt
อ่า
ppt คือ part per thousand
ครับ
นะครับส่วนในพันก็หมายถึงง่ายๆครับใน100ส่วนมีเกลืออยู่25ส่วนเท่านั้นเอง
อ่า
แต่ถ้าเป็นหอยที่อยู่ในเขตน้ำเย็นเนี่ยความเค็มเขามากกว่า 40
โหเค็มเลย
เค็มครับ
เค็มปัดเลยพี่
ใช่ครับเขาเค็ม
ก่อนทานเนี่ยสมมุติจับหอยมา
ครับ
วิธีการทำก่อนทานต้องทำอะไรบ้างพี่
อย่างแรกเลยเมื่อกี้มาเนี่ยเราต้องขัดทำความสะอาดเพราะอะไรครับมีหอยที่มันอาศัยอยู่ข้างนอกนะฮะเช่นหอยเพียงทำความสะอาดหรือสาหร่ายที่มันติดมาเราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ไปพักในบ่อบำบัดก่อน
ขัดก่อน ฮะ ครับ บ่อบำบัด
บำบัดคือล้างกระเพาะของเขาก็คือของอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในกระเพาะดีหรือไม่ดีเนี่ยขออนุญาตเขาเรียก set zero เลยให้เป็นศูนย์
อ๋อเพราะว่าเรากินสด
ถูกครับ
บางทีมันจะมีแพลงก์ตอนที่เขากินไปแล้วมันทำให้เราอาจจะท้องเสียหรือว่าอะไรก็ได้
ถูกครับ ท้องเสีย ถูกครับก็คือขาวนวลอ้วนสะอาดคือข้างหลังเนี่ยอ้วนสะอาดคือความปลอดภัย
บำบัดนี่ใช้เวลานานไหมพี่สมชาย
อย่างน้อย4 ชั่วโมงครับ
4 ชั่วโมง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นทำไงต่อครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมาลดอุณหภูมิทำให้หอยเขาเนี่ยเขาเรียกให้มีความสุขค่อยๆสลบ นะฮะแล้วเราก็มาทาน
เพราะอะไรถึงจะค่อยๆให้สลบแล้วค่อยทานพี่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทาน ที่มีชีวิตเลยเนี่ยปั๊บเนี่ย ผมว่า กลิ่นแล้วก็รสชาติกล้ามเนื้อมันไม่เหมือนกันฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้เขาสลบแล้วก็ลดในอุณหภูมิที่ต่ำเนี่ยกล้ามเนื้อมันต้องบอกว่า
อืม
มันเด้งอ่ะเขาเรียกว่าการทานอย่างมีสุนทรียะ
แกะเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วพี่
เอาเลย อันนี้จะเป็นหอยเพศเมียเนี่ยขออนุญาตนะ
ดูยังไงฮะ มีนม
นี่คือ นมนี่เขาฝากไว้ที่บ้านไอ้นี่เป็นรังไข่เขานี่สีขาวเนี่ยรังไข่เขานะครับ
ตรงนี้รังไข่เขานะครับทุกคน
รังไข่แล้วก็ตรงนี้ไอ้นี่คือซี่เหงือกเขาคราวนี้
อะไรนะครับ
ซี่เหงือกกิ้ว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 ซี่เหงือกฉะนั้นเราก็จะมีข้อให้ข้อสังเกตก็คือว่า
ซี่เหงือกโอเค
ไปทานหอยที่ไหนพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยซี่เหงือกบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นที่กรองของแพลงก์ตอน ต้องให้เป็นสีเดียวกับลำตัว
ครับ
ถ้าเป็นสีอื่นๆสีเขียวหรือสีแดงอะไรต่างๆเนี่ยควรปรุงให้สุก
ควรปรุงให้สุก
เหตุผลเพราะว่าอาจจะเป็นแพลงก์ตอนที่เขาเรียกว่า เขาเนี่ยไม่ประสงค์ที่อยากจะกิน
ก็คือเบื้องต้นในการที่จะทานได้ก็คือต้องดูจากตรงนี้แหละ
ใช่เลยผมบอกว่าตั้งแต่หนึ่งดูนะดูดม
ครับ
นั้นผมก็จะเอา เนื้อหอยนะครับ
ครับผม
ใส่ใน
จัดเลย
จัดเลย
ในหูแมงพ่อยของผมนะ
นะครับ ใช่ครับ
พี่สมชายกินหอยมาแล้วกี่ตัวครับพี่
ไปยาน้อยครับ หลายๆตัวนะ <laughs> ดมครับดมนี่ลักษณะการดมต้องดมแบบเอาแค่สะดือพอฮะ
แปน้อยโอ้โห อ๋อแค่ตัวเดียว
เพราะว่า ผู้ชมเรานี่ต่ำกว่า18
ครับ เด็กๆกันนั้นเลย
แล้วผมก็
กินทะเล
กินทะเลครับ
โอ้ใส่เยอะอย่างนี้เลยเหรอพี่แล้วรสชาติจะไม่เปลี่ยนเหรอครับ
เอา เขย่าหอย ดูใช่ไหมมีการเปลี่ยนแปลงไหมนี่เขาเรียกว่าการออสโมซิสก็คือเอากรดซิตริกจาก
โอ้นี่น้ำออกมาเต็มเลย
ใช่ครับ
นี่
นะฮะเอากรดซิตริกจากมะนาวเนี่ยไปเดินกับผนังแล้วเราก็ดึงเอาน้ำของเขาออกมา
โอ้เพื่ออะไรพี่สมชายเพื่อ
เพื่อส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเกลือและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยเขาเรียก มันอุ้มอยู่ในกระพุ้งแก้ม เฉียง 45 องศา
45 องศา เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับ
ชิมเลยไม่ไหวแล้ว
ลงไปปุ๊บ เขา1 2 3เอาใบกระถินกัดไปครึ่งหนึ่ง ค่อยๆสูดอากาศ คาย การที่เหลือค่อยๆใส่ให้หมดเลยครับ
หวานมากอะ
ให้หมด ให้หมดช้าๆสิ่งสำคัญคือต้องมีสมาธิ
สมาธิ คือเอาจริงนะคนที่ไม่เคยกินนะ เวลากินเนี่ยคุณอย่ากินเร็ว
ถูกครับ
คุณต้องเส
ครับ
พน้ำทะเลในตัวเขา
ถูกครับ
เสพ texture ตัวเขาแล้วก็เสพกลิ่นเขาคือการกินที่เป็นศิลปะ
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วลดสิ่งปรุงแต่งไม่ต้องไปใช้
นี่ที่กินไม่มีเครื่องเคียงเลยนะนอกจากใบกระถินแล้วก็มะนาวแค่นั้นเองบางที่เราจะเห็นที่มีน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เรามั่นใจวัตถุดิบเราดีเราไม่ต้องมีน้ำจิ้มอะไรมาป่น
เราต้องการที่จะเสพว่า ในตัวของเนื้อหอยในตัวของอาหารของหอยเนี่ยกลิ่นมันเป็นยังไง
ครับ
ครับ
ต่างหอยต่างที่ก็มีรสกลิ่นต่างกัน
ต่างกัน น้ำเค็มก็จะมีกลิ่นคาวกล้ามเนื้อหนานะครับเราน้ำกร่อยเราก็จะมี texture ของเรื่องกลิ่นเข้าไป
อยากให้พี่สมชายฝากหน่อยว่าถ้าใครอยากตามรอยผมมาที่นี่ต้องทำยังไงบ้าง
สิมนาฟาร์มเนี่ยก็สามารถที่ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ
ก็อย่าง3อย่างแรกที่1เป็นในเรื่องของการให้ในด้านการศึกษานะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ฮะ ครับ
อันที่2คือแหล่งเรียนรู้เราก็ติดต่อมาส่วนที่จะเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเดี๋ยว อีกสักระยะหนึ่งเราก็จะเปิดเป็นในส่วนของการที่ให้ท่านได้ทานอาหารอย่าง
เห็นว่าอนาคตจะเปิดร้านอาหารด้วย
ก็ใช่ครับ
ขอบคุณพี่สมชายมากเลยครับผมวันนี้
ครับสวัสดีครับ
นะครับหลังจากชิมหอยนางรมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรือเราพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปดูพาไปดูฟาร์มหอยนะครับว่าฟาร์มหอยเป็นยังไงและวิธีการเพาะเลี้ยงเป็นยังไงนะครับแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า เราจะพาไปดูตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับแต่จริงๆเขาจะเก็บหอยกันตอนเช้าก็จะพาไปดูเท่าที่มีแล้วกันเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย
True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
เวลาขึ้นไปแล้วต้องนั่งตรงกลาง อย่าซ้ายหรือขวามากเกินไป
อืม
ถ้าเกิดเรานั่งซ้ายหรือขวามากเกินไป จะทำให้ balance ของเรือเราเสียทำให้น้ำมันเข้า
อ่า
มันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้พร้อมนะฮะขึ้นได้เลยครับผม
ขึ้นเรือกันเลยครับ ไปเลย ผู้ชมครับผมถึงแล้วประตูสู่กุ้ยหลินนะครับสวยมากวิวสุดยอดเลยดูฮะ สวยจริงๆ สุดยอดชิลมาก ถึงแล้วครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่พันวารีเดอะกรีนเนอรี่นะครับโหวิวสวยมากที่พักก็ดีมากๆด้วยนะฮะ และที่นี่นะครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะครับคือการล่องเรือชมวิวนะฮะแต่ก่อนเราจะไปล่องเรือเนี่ยเราต้องเจอกูรูในการล่องเรือก่อนขอต้อนรับน้องซันสวัสดีครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยให้กล้องโชว์หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมซันนะครับ
บอกหน่อยน้องซันว่าบอกเป็นน้ำจิ้มแล้วกันว่าในการล่องเรือเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง
สิ่งที่เราจะเจอวันนี้คือเราจะล่องชมเขาเรียกว่าบรรยากาศกุ้ยหลินเมืองไทย
กุ้ยหลินเมืองไทย
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็เขาสามเกลอที่เป็นจุดแลนด์มาร์คหรือว่าจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับ
โอเค
จุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปที่นี่
ทุกคนที่มาต้องเช็คอินที่นี่
ใช่ครับผม
โอเคงั้นไม่รอช้าเราไปดูกันดีกว่าว่าวิวจะสวยแค่ไหน
ได้ครับผม
ขึ้นเรือเลยครับ เราใช้เวลาทั้งหมดประมาณกี่นาทีครับ
เราใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการล่องชมบรรยากาศยามเย็นตรงนี้ครับ
อันนี้จุดแรกที่เราจะไปคือ
ก็คือล่องชมบรรยากาศกุ้ยหลินเมืองไทย
บรรยากาศกุ้ยหลินเมืองไทยประมาณกี่นาทีถึงครับ
ใช่ครับแล้ว เราใช้เวลาประมาณ20นาทีในการล่องไปเรื่อย
20 นาที 20 นาทีนี้ก็คือสามารถดูวิวทิวทัศน์ระหว่างทางได้ก็คือสวยเหมือนกัน
ๆใช่ครับผม
แต่จุดที่เช็คอินคือกุ้ยหลิน
ก็คือเขาสามเกลอ
เขาสามเกลอด้วย
ใช่ครับ
เขาสามเกลอกับกุ้ยหลินนี่คือที่เดียวกันเหรอ
มันคือที่เดียวกัน
ที่เดียวกันน้องซานพี่ถามหน่อยทำไมน้ำที่ถึงเป็นสีนี้ครับ
น้ำที่นี่ใช่ไหมครับมันเป็นเพราะตัวพี่เห็นไหมภูเขาหินปูน ไอ้พวกนี้แหละมันจะทำให้น้ำนี้เป็นสีเขียวได้เพราะว่าหนึ่งในพวกไอ้เขาหินปูนพวกนี้มันมีแร่แคลไซต์ฮะเวลาที่ฝนตกลงมา มันจะชะ พวกไอ้ตะกอนของแร่แคลไซต์ไหลลงข้างล่าง ลงสู่น้ำ
เลยทำให้น้ำเป็นสีเขียวอย่างนี้
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความลึก ที่นี่น้ำค่อนข้างที่จะลึก ทำให้ ไอ้ตรงพื้นที่ที่น้ำมันอยู่อ่ะจะไม่มีดินทำให้มีพวกตะกอนหรือว่าคราบขุ่นจากดินนะครับ ทำให้เราเห็นน้ำสีใส และก็เป็นสีเขียวเนี่ยครับ
พี่ถามหน่อยได้ไหมน้ำมันคือน่าเล่นมากอ่ะคือใครที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถลงเล่นน้ำได้ไหม
เล่นได้ครับปกติเลย
แล้วพี่เห็นมันธรรมชาติมากเลยอ่ะคือแบบจะมีสัตว์น่ากลัว มาทำร้ายหรือว่ามีแบบสัตว์น่ากลัวที่เราเคยเห็นอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับพี่ส่วนใหญ่จะไม่มีแต่นานๆครั้งอาจจะเจอเป็นงูว่ายอยู่ตอนที่เรานั่งเรือแบบนี้ครับแต่ว่ามันก็จะไม่อันตรายเหมือนกับตอนที่เราเล่นน้ำเพราะเขาจะไม่เข้าหาเรา
โอ้ว่าอยู่ อ๋อเขาก็อยู่ของเขาไปพอเขาเห็นเราเขาอาจจะกลัวแล้วเขาก็อาจจะไปอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่ดีกว่าโอ
อันนี้เป็น ใช่ครับ ใช่ครับผม
้
เขาตาแจ้เกาะต้นรักแต่ถ้าเป็นชาวเรือจะเรียกว่าเขากลาง เพราะมันจะอยู่ตรงกลางเห็นมันจะเป็นเหมือนทางแยกพอดีซ้ายไปออกฝั่งโน้นขวาขึ้นไปขวาบนได้ ไอ้ที่เรียกเกาะต้นรักเพราะว่าที่นี่ ชอบมีคู่รักมาถ่ายพรีเวดดิ้ง
อ๋อ
เวลาช่วงจังหวะน้ำลดลงครับตรงเกาะนั้นสามารถขึ้นไปยืนอยู่ได้ข้างบนแล้วก็ยืนอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ได้แต่เมื่อระดับน้ำขึ้นสูงสุดเราจะไม่สามารถขึ้นไปถ่ายพรีเวดดิ้งได้เพราะว่าจะเหลืออยู่แค่ตรงที่ต้นไม้นั้นนิดเดียวฮะ จุดเล็กนิดเดียว
ก็ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้
ใช่ครับ
น้องซัน
ครับผม
ตรงนี้คือเขาอะไรครับ
อันนี้คือเขาเจดีย์ครับผม
เออเหมือนนะ
เหมือนครับผม
รูปทรงเหมือนเจดีใช่ไหมเลยเรียกว่าเจดี
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้สวยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกัน แล้วก็จะได้ background ที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม
เว้ย
พี่ตาสนใจไหมฮะ ไอทางขวามือเรานี่จะเป็นเส้นทางชมกุ้ยหลินน้อยนะครับ ปัจจุบันไม่สามารถเข้าไปล่องชมได้แล้วเพราะว่าระดับน้ำมันลดมากเกินไปทำให้เรือไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่ถ้าเป็นปกติที่ระดับน้ำขึ้นสูงสามารถล่องเรือเข้าไปชมบรรยากาศภายในได้ครับ
เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้เราเข้าสู่กุ้ยหลินแล้วฮะหรือว่าสามเกลอนั่นเองน้องซัน
ใช่ครับผม
พี่ถามหน่อยทำไมต้องเป็นสามเกลอน้อง
สามเกลอเพราะว่าด้วยลักษณะของไอตัวเขาที่เราจะไปถ่ายรูปครับตรงสามเกลอเนี่ยมันมี ขนาด ความสูง และตำแหน่งที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน
ก็คือคล้ายๆกัน
ทำให้ ใช่ครับผมเราก็เลยเรียกว่าสามเกลอคล้ายๆกับเพื่อน3คนที่ตั้งวงอยู่ด้วยกัน พี่เห็นรูนี้ไหมฮะปกติรูนี้เราแทบจะไม่เห็นเลยนะครับปีนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นรูตรงที่เขาสามเกลอตรงนี้ครับเพราะปกติระดับน้ำมันจะไม่ลดลงมาถึงระดับนี้
นี่ไงน้องซันยังมีแนวน้ำอยู่เลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเข้มๆอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือในรอบกี่ปีที่ว่ารูโผล่แบบเนี้ย
ในรอบ20 ปีครับผม
เฮ้ย20 ปีเลยเหรอแสดงว่าปีนี้น้ำลงใช่ไหมเลยเห็น
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โชคดีมากพวกเราสุดยอดฮะชาวหนีเที่ยวกัน
ถึงแล้วครับผม สามเกลอ เห็นยังครับนะ เห็นแล้วยังเห็นแล้วยังสามเกลอ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราพาไปดูด้านหลังของสามเกลอนะครับตอนนี้อยู่ด้านหน้านะครับนี่1 2 3สวยมากฮะ เขาบอกว่าพูดตรงนี้เนี่ยจะเสียงกล้องด้วย สวย หนีเที่ยวกันเย้
ตรงนี้คือศาลพ่อตาจงโดงหรือพ่อปู่จงโดงนะครับเป็นศาลที่ชาวบ้านชาวเรือที่นี่เขานับถือกัน
คนมาขอพรขอที่อยากได้ด้วย
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะเป็นเขื่อนเนี่ยเป็นอะไรมาก่อนครับ
เคยเป็นป่าแล้วก็เป็นหมู่บ้านนะเคยมีชาวบ้านอาศัยอยู่ที่นี่
แล้วที่ชื่อเขื่อนชื่อรัชประภาล่ะมาจากอะไร
มาจาก ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมาเสด็จทำพิธีเปิดในวันที่ 30 กันยา โดยตอนที่ท่านเสด็จมาแล้วท่านได้พระราชทานนามใหม่ให้ว่า รัชประภาซึ่งแปลว่าแสงสว่างแห่งราชอาณาจักรหรือว่าแสงสว่างแห่งราชการ
โอ้
เพราะว่าที่ตั้งแบบนี้เพราะว่าตัวเขื่อนเนี้ยมันจะมีประสงค์หลักในเรื่องของการไฟฟ้า แต่ความเป็นจริงแล้วเขื่อนเนี้ยจัดว่าเป็นเขื่อนแห่งประสงค์
ขอบอกนะครับว่านี่คือคลิปเริ่มต้นของสุราษฎร์แค่นั้นเองเสาร์หน้าจะพาไปแนะนำที่พักที่ทะเลน้ำจืดกันครับจะสวยจะวิวดีแค่ไหนก็เล่นเอาพิธีกรของเราเนี่ยเพ้อถึงความสวยเลยล่ะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รีสอร์ทพันวารีเดอะกรีนเนอรี่นะครับผมรับรองว่าวิวนี่สวยมากคุณผู้ชมดูดิ อยู่มาลดีฟเหรอพี่ พี่ต้นร้านนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้พี่ออกแบบเองครับเป็นโซฟาลอยน้ำครับ
เอาจริงนะ บรรยากาศดีไม่พอ รสชาติแม่ครัวรสมือแม่ครัวดีด้วย
เป็นอาหารชั้นยอดจริงๆครับ เพราะว่าหนึ่งต้นก็มีหนึ่งยอดครับ
กรอบจริงนะพี่
ครับ